ำระเงินในอะไรเนี่ย
นะคะสะอาดนะคะปลอดภัย
มันทำให้เราไม่เรียกว่า
ต่อเลยค่ะไลฟ์ต่อได้เลย
สบายดีแสงวันนี้เริ่มมาจากจำปาสักสปปลาวเนาะก่อนอื่นแสงเองบ่รู้จักว่าธุรกิจออนไลน์แม่นหยังเนาะแต่พอได้มารู้จักกับบริษัทสยามซีเล็คชั่นเนาะและได้เอาตัวเองเข้ามาเรียนในอะคาเดมีจึงได้รู้ว่า รายได้จากเฮ็ดออนไลน์เนาะบ่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะแค่มีมือถือเครื่องเดียวแล้วก็มีความพร้อมและมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะเพราะว่าเราเข้ามานี่เรานับจากที่เราบ่เคยเป็นบ่เคยรู้หยังเลยเนาะเข้ามาบริษัทเขาสอนเนาะ support เราทุกอย่างเนาะจากการที่บ่เคยโพสต์ทักโพสต์ทักบ่เป็นโน่นนี่นั่นเนาะเพิ่นสอนเนาะและระบบเขายัง support เราทุกอย่างจากการที่แบบว่า ตัดแต่งคลิปเฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะเพิ่นสอนให้เราจนเราสามารถเฮ็ดได้และตอนนี้บริษัทกำลัง สอนการไลฟ์สดทางออนไลน์เนาะที่ทุกวันนี้ก็สามารถแบบว่าขายขายออนไลน์ได้ มีรายได้เข้าทุกๆวันเนาะอันนี้คือ รายได้จากออนไลน์เนาะที่มันมีจริงและก็เกิดขึ้นจริงและได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนาะอันนี้คนที่ไร้ที่ย้านย้านหรือว่าบ่บ่กล้าเข้ามาเฮ็ดในตรงนี้บอกเลยว่าซีเล็คชั่นบ่แม่นธุรกิจแชร์ลูกโซ่หรือว่าบ่แม่นขายตรงหรือว่าอิหยังที่ทุกคนคิดเนาะย้านดอกย้านโกงเนาะอันนี้คือเราบ่ได้บ่มีรายได้จากการแนะนำคน อันนี้คือเรามาบอกต่อธุรกิจเนาะสำหรับไผที่แบบว่าอยากรู้จักธุรกิจออนไลน์เนาะให้ฟ้าวเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ระบบออนไลน์เนาะเพื่อจะตอบโจทย์ชีวิตเราไปได้ให้มาเรียนรู้ใน ธุรกิจอันนี้เนาะแล้วสิสามารถให้เราสร้างให้เรามีรายได้ขึ้นทุกๆวันเนาะคือหลายๆคนที่เข้ามาเนาะเขาสามารถมีรายได้ได้ในทุกๆวันเนาะโดยที่บ่ได้ การไล่มาจากการแนะนำคนเนาะอันนี้ย้ำเด้อคือบ่แม่นแชร์ลูกโซ่บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดธุรกิจแบบขายตรงอันนี้คือ